แล้ว
เป็นจุดสำคัญนะครับ ถ้ามาที่นี่ต้องถ่ายรูปแน่นอน
This is our
No. How is it can be our if we stand next to different spot? มาที่นี่ต้องถ่ายรูปแน่นอน ฮ่าฮ่าอยู่นี่แหละ <laughs> ใครรู้จักจุดนี้นะครับ ยกมือไว้ ยกมือเลย ทุกคนรู้จักแน่นอน ครับ จุดสำคัญมาก ไม่รู้ทำไมทุกคนชอบถ่ายวิดีโอถ่ายรูปที่นี่นะครับ แต่น่าจะต้นนี้เป็นจุดที่แบบ จุดที่ดี เพราะฉะนั้นผมก็จะถ่ายด้วย ได้แล้วถ่ายวิดีโอได้แล้ว จุดสำคัญ ปุยฝ้ายขึ้นได้ต้นนี้ได้ด้วยแล้วครับ เก่งมาก เต็มน้ำมันเกินเมื่อกี้ แต่ว่าขึ้นได้ สุดยอด ถ่ายรูปหรือยัง
ยังเลยค่ะ ไม่ถ่าย
มันจะอยู่ในป่าลึกๆ นี่ไม่ใช่ป่าลึกๆนะ
อันนี้ผ่านลึกๆสิ
ไม่ใช่ นี่มัน mountain ต่างหาก
สุดยอดเลย
พี่เสือไปกินดอกไม้เหรอ มันต้องเป็นผึ้งกับ แต่ดีพี่เสืออะไร เสืออะไรเจอกินดอกไม้ฮะแต่
เขาจะกินน้ำดอกไม้
แต่ดีนั่นมันผีเสื้อต่างหากเห็นปะพลอยพูดว่าผีเสื้อมาเลย
อืม ใช่ เพื่ออะไร
เอาเพื่อ แต่ยูพูดผิดอีก เอาเพื่อ
เอาเพื่อ
คือผู้ชมผู้ชม มาใกล้ๆเรา
คุณผู้ชมนะครับ ปุยฝ้ายได้ตื่นตอนนี้ เอ้ยแค่นั้น
อันนี้คือชิงช้าถูกปะแล้วก็ต้นไม้ที่มีหนามเอาเพื่ออะไร
เพื่อสัตว์กิน พี่เสือกิน ถูกไหม
และเสืออะไรจะกินดอกไม้
พี่เสือเขากินน้ำดอกไม้
มันต้องเป็นผึ้งกับดอก มันต้องเป็นผึ้งกับ
กับอะไร
มันต้องเป็นผึ้งกับผีเสื้อต่างหาก
ใช่เขาก็มากินเนี่ย
และเสืออะไรจะกินดอกไม้
ถามว่าร้อนไหมไม่ร้อน
ฮะอะไรนะ
ไม่ร้อน
ไม่หนาว
ไม่หนาวนะ
ไม่หนาวเลย
ใกล้ๆ
มามีดูสวยมาก ดู อันนี้ก็แบบบ้านคนเบบอยากมีบ้านแบบนี้ นี่นี่เห็นไหม
มามิ
อืม
อันนี้คือดอกไม้ที่มีหนาม
สีระวังนะลูกการที่
ชิงช้า เอาเพื่ออะไร
มา on the frame crossover มีทำไมเนี่ยอยู่มาเพื่ออะไร
ทำไม
<laughs> มาเพื่อ
ทุกคนแม่งใจร้าย
นี่ไอ้ก็พูดเรื่องคุณผู้ชมให้ดูนี่บ้านอยู่นู่นเลย
มันต้องว่าหนักด้วยนะ
สุดยอดเลยดูแบบสวยมาก แบบสวยไหม
สวย ไม่
มีแม่น้ำด้วยมีโอ้โหย
โอ้อันนี้ไม่มีหนักหรอ
อันนี้คือชีวิตที่สุดยอดจริงๆ
ไม่หนูก็ต้องแตะระวังสิหนูแตะที่กิ่งหนูไม่ได้ไปแตะต้นมานี่มาแตะ นี่มาตรงนี้
มีเพื่อ
นี่มา
แต่
รถมาถึงที่นี่โอ้โหยสุดยอดเลยผมภูมิใจ <laughs> ขอกำลังใจให้ผู้ไฟ สู้ๆจดนิดนึงให้ระบายความร้อนนิดนึง
หนูใช้ขาแตะเอา
หนูได้หลายอัน
เต็มน้ำมันเครื่องไปแล้ว
อย่าเอามือแตะใช้ขาแตะ
แต่ต้นนี้เอ้ยสวยมาก
เยอะเลย อันนี้ใช่
ใช่ไม่ใช่หมดเลยเนี่ย
เนี่ย
นี่ก็ใช่ ใช่นี่
เพื่อ มีอุบัติเหตุปัดมือ ไปแล้ว
ปัดมือไปกระหนามแล้วก็ด่ามามีใหญ่เลยนะ
แต่ที่นี่สวยนะเบบที่นี่แคมปิ้ง <laughs> แคมปิ้ง
ใช้เท้าก็ได้แดดดี้
ได้ไหม
ตรงนี้
ที่นี่แคมปิ้งได้ไหม เราไปต้นไหนเบบเราไปที่นู่นกันบนภูเขาใช่ไหม
ไม่
เลยไปอีก
เราต้องไปอีก
เพื่อ ดูคุณผู้ชมอันนี้ชอบมากว้าว
ข้างบนก็มีเยอะ
สุดยอดเลย
ว้า ไม่
ถ้ามันล่วงไป daddy มันไม่คุ้มนะ มันไม่ใช่มันต่างตรงไหนขั้นนั้นขั้นนั้น
ต้นนี้แหละ ได้
ต่างกันยังไงฮะ
<laughs> ไม่ตกไม่ร่วงเฮ้ยเพื่อ ถ้าร่วง
daddy ดูลูกด้วย daddy ดูลูกด้วย
โอเค ฟันนี้ดีกว่า
ก็ชา
เพื่อ
daddy หนึ่ง daddy อะนั่ง
ก็ใช่
daddy หันมา
ทำไมถ้าดีตกก็ไม่กลุ่มนะ
หนึ่งสองสาม ก็ชา หนึ่งสองสามก็ชา daddy นั่งแบบในแบบ
ไปแล้วกลัว
ปวด
มา
ขาวไง
ไม่มีคนพักอยู่นี่ด้วยอ่ะ
มันไม่เข้า
ฮะ
เข้ามามามิ ค่อมหันหน้ามาหามามิ
<laughs>
มันเสลอจริงๆกับคนนี้
ไอเสลอ มามีนั่นแหละไอเสลอ อันนี้เขาได้มาจากไหนเนี่ย
เสลอจริงๆ โยเย
ทำไม you ไปแบบนี้ทำไม you ไม่ไปแบบนี้
อย่างนี้มันสนุกกว่าปะ
<laughs> ไม่เห็นสนุก
มันน่ากลัว มันน่ากลัว
แต่จ้าหนูมานั่งนี้เดี๋ยวมามีนั่งนี้เพราะว่าแสงเข้าตาหนูเชิญอะไร เชิญอะไร ขอบคุณนะคะ เออ
ใช่ครับขอบคุณนะครับ
บีเอื้อมหยิบหมวกให้หมีหน่อยหมีที่หมีไม่สปันจ้าสปัน
ได้ We're going to that side, babe. No, we can go. วันนี้มีนิวสเต็กอีก ในเมืองหนาเมืองนานใช่ไหมมีเรามาเพื่อ ซื้อนิวซีแลนด์ เนื้อนิวซีแลนด์ อร่อยไหม อร่อย มีคนออนไลน์เล่นเกมตลอด แล้วก็ ว้าว คุณผู้ชมนะครับ อันนี้คือว้าว แต่อยากบอกว่า เราแคมปิ้งในวัดนะครับ <laughs> อันนี้คือวัดจริงๆ อันนี้คือวัดจริงๆ ต้อง ไว้ด้วยนะครับ พวกเราแคมปิ้งในวัดอีกรอบนะครับ ตรงนี้เรียกว่าอะไรเบบวัดเรียกว่าอะไร วัดตรงนี้เรียกว่าอะไร
วัดสปัน
อะ
วัดสปัน
วัดสะปานนะครับ แต่นี้มันเก็บไซต์นะครับหมดเลย มีคนมาแคมปิ้งเยอะนะครับ การเต็นท์ด้วย ไม่เยอะมาก อันนี้คือจุดรถวัดสะปัน เนี่ยเป็นวัดจริงจังนะครับ พรุ่งนี้เราต้อง ทำบุญด้วยนะครับ แต่ผมจะบอกว่าคนเที่ยว สังคมคนเที่ยวมันน่ารักมาก มีพี่คันคัน พี่ เขาขยับรถด้วยนะครับ ให้เราจอดจริงๆ เราก็มาแบบดึกแล้ว ใช่ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณมากเลย น่าจะนอนแล้ว ใช่ใช่เป๊ปซี่ อ่ะ
ถ้าพี่ก็ยังไม่นอนอ่ะ
ครับผมไม่กล้า ไม่กล้า
แสงไฟสาดเข้ารถพี่เขา
วุ่นวาย หืม
แสงไฟสาดเข้ารถพี่
แล้วโอเคได้ครับ โอเคครับ กินข้าวก่อนแล้วก็ค่อยว่ากัน ถนนมันโคตรขับยากมาก จริง ๆ มันรถถึงที่นี่มันแข็งจริง ๆ มันแข็งแรงจริง ๆ ถ้าถึงได้ ยากคนขับรถก็เหนื่อย รถก็เหนื่อยนะครับ แต่สนุกดี ชอบ วันที่3เที่ยว